Dirty bit. Dirty bit.
มิตซูบิชิไททันสี่ประตูคันนี้สุดจัดประหลัดบอก หล่อมาก เท่มาก ชุดแต่งรอบคัน รถจริงสวยเวอร์ ไปดูข้างในกัน ว้าว ลูกค้าท่านใดสนใจเลขไมล์สองหมื่นค่ะลูกค้า ด่วนๆเลยนะคะ โปรโมชั่นดาวพันเก้าอยากบอกว่ารถจริงอะ่ะ เหมือนใหม่ป้ายแดงเลยอะ่ะ เซลล์ลูกตาลภูมิใจนำเสนอ อัพรูปลงขายบ่อยแล้วนะคะ คันนี้ได้มาเห็นรถจริงว้าวมากเลย อ่า ป้ายแดงก็ดาวไปหลายหมื่นของเราดาวพันเก้านะ รถแต่งพร้อมขับกับเซลล์ลูกตาล สาวกรถแต่งไม่ควรพลาดนะคะ เท่อะอยากขับคันนี้ รีบแอดเซลลูกตาลเลยนะคะ